ผมนาวาอากาศเอกพระพงศ์จันทร์ครับเป็นผู้บังคับอากาศยานประจำนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางสู่สนามบินพิษณุโลกใช้เวลาบินประมาณ 35 นาทีระยะสูง 1,800 ฟุตขณะนี้เครื่องบินและเจ้าหน้าที่พร้อมออกเดินทางแล้วครับ
ผมนายเกรียงไกร
ผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ พลเอกแก้วพานิชผู้การภาคครับ
ผู้ว่าการ ผู้การครับ
นาวาอากาศเอกวีรวัฒน์ผู้บังคับการกองบินครับ
ผมนายเกรียงไกร กองบังคับการ
ครับ
นะครับแป๊บนึงยังไม่มา มาแล้วนี่ไงเนี่ยครับ
มอบจดหมายแล้ว จดหมายที่เอาหัวใจเป็นสแตมป์เหรอ
จบไหนจ้า โทษนะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่วิดีโอครับข้างล่างถอยมาหน่อยพี่ถอยมาหน่อย
ครับได้ครับ พร้อมหรือยัง ต้องกล่าวคำบูชาพระสังฆา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาภูมิปโห ติโลกนาถัง
เอาออกเลยนะคนสวย คนสวยแฟดเอาแฟดตกลงมา
นี่เจ้าว่า เจ้าว่าท่านต้องมา
พี่โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังภันเต สังฆทานานิ สัปปะริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวรานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
เทศบาลนครพิษณุโลกขอกราบขอบพระคุณท่านและคณะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเยี่ยมเพื่อรับฟังปัญหาในการบริหารจัดการประปาของเทศบาลนครพิษณุโลกภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป เรียนขออนุญาตรายงานสภาพ การจัดการประปาและปัญหา ประวัติกิจการของเทศบาลนครพิษณุโลกเมื่อปี พ.ศ. 2579 ของเทศบาลนครพิษณุโลกนั้นใช้แหล่งน้ำการผลิตคือแม่น้ำน่าน เรามีโรงจำหน่ายประปาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เขตเทศบาล พื้นที่บริการของเทศบาลนครพิษณุโลกนี้มีทั้งหมด 18.26 ตารางกิโลเมตรใช้บริการน้ำประปาจากเทศบาลด้วยเทศบาลนอกจากจะบริการน้ำประปาให้กับคนในเขตเทศบาลระบบการผลิตระบบสิ้นท่อได้แต่เมื่อปี 2545
นะครับคืนนี้ฮะในรอบนอกเนี่ยท่านนายกต้องรับเรื่องของ เทศบาลข้างนอกด้วยครับที่จะมาขอใช้น้ำแทนเพราะฉะนั้นขอบเขตของตัวการใช้น้ำของเมืองเทศบาลนครพิษณุโลกมันก็เลยขยายออกนอกเขตครับ
ขยายไปครับคือเรื่องของ ประเด็นเดิมก็คือว่าเรื่องไอ้เมืองกระจายตัวออกไปมากกว่าไผ่แดงนะครับพอขยายตัวเกิดขึ้นความต้องการใช้น้ำมากขึ้นท่านเสนอว่าต้องมีเขื่อนท้ายเมืองอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นเขื่อนชลประทานหรือของเขตไหนครับของชลประทานใช่ไหมครับแล้วตรงนี้จะมีการช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมได้ไหม
เขื่อนท้ายเมืองเนี่ยจะเป็นตัวที่บริหารจัดการน้ำคือในช่วง
ช่วงฤดูแล้งเองนะครับของทุกปีเนี่ยระดับน้ำอยู่ต่ำไม่เกิน1 เมตรนะครับ ตรงนี้เพราะเองปัญหาที่ท่านนายกเทศมนตรีได้นำเรียนไปจะเกิดอยู่ทุกประจำทุกปีแล้ววิธีการแก้นะครับ ก็คงต้อง มีเขื่อนท้ายเมืองอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนไปสำหรับสภาพการก่อสร้างนะครับได้นำเรียนว่าจุดที่ก่อสร้างเนี่ยของเขื่อนท้ายเมืองนะครับ จะอยู่ท้ายตัวอำเภอตัวจังหวัดพิษณุโลกไปประมาณ30 กิโลเมตรและ
เดี๋ยวเร่งนิดหนึ่ง
รับปฏิบัติครับ
นะครับเพราะว่าผมว่ามันระยะเวลามันยืดเยื้อไปนิดนึง นะครับกระชับเวลานิดนึงแล้วกัน
ได้ครับ
ถ้าเกิดเริ่มก่อสร้างให้ได้ภายในปีหน้าเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวพิษณุโลกด้วยนะครับฝาก
ครับพี่โลกตรงนี้ท่านนายกเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไล่ชนไหลไล่ชนไหลไล่ชนไหล ไล่ชนไหลไล่ชนไหล ถอยหน่อยพี่
ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์นะครับเป็นจุดนี้ที่อำเภอสวนโชคจังหวัดสุโขทัยนะครับโดยใช้สถานีวัดน้ำเทศบาล4อำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอศรีในการเฝ้าระวังนะครับในการจัดการระบบบริหารจัดการน้ำออกเป็น3ทิศทางนะครับเส้นทางที่1ก็คือเราระบายน้ำลงด้าน แม่น้ำยมสายหลักที่ผ่านอำเภอเมืองสุโขทัยโดยเราจะควบคุมน้ำไม่ให้เกินปริมาณน้ำ500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเกินก็จะเกิดการล้นเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองสุโขทัยและเกิดการท่วมนะครับ ทางหนึ่งก็จะผ่านออกทางคลองฝั่งขวาของแม่น้ำยมนะครับก็จะมาเข้าที่แก้มลิงทะเลหมอกเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งอีกเส้นทางนะครับฝั่งซ้ายน้ำยมนะครับก็จะผ่านออกทางคลองเขาเรียกคลองผันน้ำยมน่านผ่านประตูระบายน้ำหกฝั่งนะครับเส้นที่หนึ่งก็จะออกทางประตูระบายน้ำยมน่านผ่านลงสู่แม่น้ำน่านที่ตำบลคลองหลวงก็คือเป็นเขตที่ มาตรวจราชการที่วันนี้นะครับบึงที่แล้งและก็บึงละมาสามตรงนี้หลังจากการพัฒนาแล้วจะเก็บกักน้ำได้สูงสุดถึง31ล้านลูกบาศก์เมตรต่อพื้นที่ตรงนี้ได้สูงสุดถึง400ล้านลูกบาศก์เมตรก่อนที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างจะเกิดวิกฤตเราจะหน่วงน้ำนี้ไว้ถึงเดือนพฤศจิกายนครับอันที่3ครับประหยัดงบประมาณภาครัฐในเรื่องของการจ่ายค่าชดเชยเยียวยาในแต่ละปีโดยค่าเฉลี่ยในพื้นที่จะเสียหายประมาณแสนกว่าไร่เพราะฉะนั้น เราสามารถประหยัดงบประมาณเรื่องค่าชดเชยได้ประมาณปีละกว่า120ล้านบาทครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือราษฎรในฤดูแล้งนะครับก็ผมจะต้องเป็นโครงการที่ฝากทางรัฐบาลได้ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของพื้นที่นี้ครับ ครับต่อไปขอกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปพบปะพี่น้องประชาชนครับ
อำเภอบางระกำในลุ่มแม่น้ำยมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับเนื่องจากมวลน้ำขนาดใหญ่จากสุโขทัยเนี่ย ไหลลงมาแล้วก็ผ่านลำน้ำยมสายหลักและลำน้ำยมสายเก่านะครับยกระดับของโครงการบางระกำโมเดลให้มีศักยภาพในการที่จะได้รับผลกระทบจากพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดครับ ในโอกาสนี้ผม
ดีใจนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมที่นี่เพราะว่าได้ยินโครงการนี้มานานว่าเป็นส่วนหนึ่งของการช่วย ประเทศให้หลุดพ้นจากภาวะน้ำท่วมก็เข้าใจถึงความยากลำบากแล้วก็เข้าใจถึง การที่ต้องพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มี อาชีพเสริมให้มันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมมาลงที่บึงนี้ซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นว่ามีการจัดกิจกรรมเรื่องของเจ็ตสกีมาทำให้มีรายได้เสริมได้ นะครับก็เข้าใจว่ายังมีปัญหาอยู่บ้างในแง่ของการรับเงินชดเชย นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามไปดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับ
สั้นๆตรงนี้นะคะกับพี่น้องชาวบางระกำค่ะเสียงหน่อย เมื่อสักครู่เพิ่งฝนตกนะคะปลายๆลงมาแต่ว่าทุกคนบอกว่าอยู่ที่นี่รออ่ะท่านนายกสูงเท่าไหร่นะจ๊ะ ตรงไหมคะท่านนายกเห็นไหมคะหนูบอกแล้วว่าคนบางระกำรักนี้เอาละพอชุ่มใจแล้วถ้าไม่ถูกเท่าไหร่ เท่าไหร่เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะได้มีวิถีชีวิตที่อยู่กับน้ำนะคะ พอฤดูน้ำหลากพี่น้องประชาชนที่นี่จากอาชีพชาวนาก็ปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพประมงค่ะ นี่ค่ะปีกซ้ายปีกขวา ชื่นใจเห็นไหมคะขอถ่ายรูปค่ะขอถ่ายรูป บอกแล้วนะคะขวัญใจ เงินที่ชอบอยากได้ไหมคะ อันนี้เราก็ฟังเสียงกันไปนะคะเสียงบรรยากาศค่ะให้ชื่นฉ่ำใจเกษตรกรนะคะ พื้นที่อำเภอบางระกำค่ะ นี่ค่ะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ถือว่าเป็นการที่มาเยือนอำเภอบางระกำที่ชื่นใจกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่มาร่วมต้อนรับคณะด้วยนะคะวันนี้ประกอบไปด้วยดร.ผลิตเกษมรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะ นี่คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่
ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเลย
พี่ละดึงหัวเลย พี่ลินไปก่อนพี่ลิน
นำไป
ไอ้ดึงนำหน้า ดึงล้อข้างไว้ พอแล้วไปพอแล้ว ไป
ดึงไปเลยพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ เดี๋ยวตามนะ
ได้แล้วแล้ว จากนี้ไป15 กิโลเมตร มันจะมีเส้นหนึ่งที่ตาม พัฒนา ระยะทางประมาณ10 กิโล เทน้ำจากที่ เดือนนี้ก็
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
นี่จากไหนกระทรวงมหาดไทย นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับระบายน้ำหน่อยครับ
อยากให้ถึง แม่เข้าใจเลือกสีกระดาษด้วยนะจ๊ะ
ครับ อย่างนี้ไงเมื่อกี้บอกแล้วใช่ครับไม่ท่วมไม่แรงอยากได้น้ำแสดงว่าแรงเยอะหรือท่วมเยอะ
สองอย่างเลยครับ
สองอย่างเลย
มันแรงก่อนแล้วก็มาท่วม ตอนนี้ท่วมอยู่ครับนายกครับ
เห็นอยู่ครับ
อยากได้ประตูระบายน้ำเพิ่มครับ
ครับเป็นระบายน้ำเพิ่มนะครับ
ครับผม
แล้วแก้มลิงด้วยใช่ไหม
ครับผม
แก้มลิงก็จะช่วยเวลาเก็บน้ำไว้สำหรับฤดูแล้งใช่ไหม ได้ครับ ตั้งแต่ไหนเนี่ย
ต้องระวังต้องระวังครับระวัง
สวัสดีครับขอบคุณมากขอโทษทีไม่ได้บอกเลยวันนี้ นี่ทั้งโรงเรียนตามมาสมทบเลยเนี่ยคนรู้เดือดร้อนหนักมาก
ท่านนายกรัฐมนตรี ผมนายวรพจน์เพชรนรชาติผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่3ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำ จะมีพื้นที่ประมาณ 95,000 ไร่นะครับที่อยู่ในกรอบนี้ จะอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การส่งน้ำและบำรุงรักษานเรศวรนะครับ ในทุกปีนะครับเนื่องจาก ปริมาณน้ำ จะมาค่อนข้างเยอะจากอุตรดิตถ์นะครับจะมาทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงมีแค่2ทางคือทางท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำทุ่งสาร ซึ่งจุดที่เราอยู่นี้เรียกว่าท่อระบายน้ำทุ่งสารนะครับน้ำจากท่อระบายน้ำซึ่งจะมีระดับสูงนะครับน้ำที่จะไหลออกทางทรบทุ่งสารก็จะไม่สะดวกจึงต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับแก้มลิงหลวงเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ 4,000 ไร่นะครับแต่พื้นที่ผิวน้ำตอนนี้มีประมาณ 2,500 ไร่นะครับ
พี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ก็เห็นอยู่นะว่ามีรัฐมนตรีมาครบท่านอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มาด้วย พื้นที่ลุ่มอยู่เยอะมากแล้วพอฤดูฝนมาน้ำก็เยอะ นะครับแล้วก็ประตูระบายน้ำไม่เพียงพอนะครับผมก็มีการสั่งงานให้กับเจ้าหน้าที่ให้ ระวังพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างเคร่งครัดนะครับเดี๋ยวผมจะมีการสั่งการให้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มีการตรวจสอบพื้นที่ที่อาจจะทำแก้มลิงได้เพิ่มเพื่อรองรับน้ำในฤดูฝนแล้วก็เป็นที่เก็บน้ำสำหรับใช้ในฤดูแล้งด้วย นะครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านก็ ทักทายพี่น้องในแต่ละส่วนงาน ได้ พบปะพูดคุยรับทราบข้อมูล ความต้องการของพี่น้องประชาชนบางท่านบอกว่าอยากจะได้ น้ำอยากจะได้แก้ไขปัญหาภัยแล้ง
เมื่อเช้านี้มาก็ต้อง ขอโทษท่านรองนายกด้วยว่า นึกว่าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไม่อยากรบกวนท่านตอนเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าจะมาเจอปัญหาเรื่องของการประปานะครับ ที่เป็นท่อระบบเก่ามา 87 ปี นะครับก็เลยโทรปรึกษาท่านท่านก็บอกเดี๋ยวท่านมาเองดีกว่าก็เลยบินมาเลย นะครับเดี๋ยวก็ให้ท่านลองช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงต่อไปคือปัญหาหลักก็คือว่า น้ำเนี่ยน้ำประปาเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเราคิดเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองใหญ่ นะครับเรื่องการอุปโภคบริโภคของน้ำเนี่ยเราถือว่าเป็นของตายว่าควรจะมีแต่จริงๆเราเองเราไม่ทราบเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่ นะครับเพราะท่อสร้างมาท่อระบบส่งน้ำเนี่ยสร้างมา 87 ปีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมีการรั่วไหลตลอดเวลาเพราะน้ำจริงๆถึงมือประชาชนแค่ 52% นะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่เพราะว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยเรื่องอุปโภคบริโภคของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องเล็ก นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งดูเรื่องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับแล้วเรื่องบางระกำนี่เราก็มีปัญหาเมื่อกี้จุดที่2ที่ไปก็มีเรื่องน้ำท่วมก็เลยไป ทางด้านบรรเทาสาธารณภัยก็เลยเอาของไปแจกด้วยนะครับแล้วก็ยังเห็นว่าการบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ย เรื่องคลองส่งน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยก็ยังไม่ดีเดี๋ยวก็ต้องไปดูต่อนะครับที่นี่จุดนี้มาก็มาดูเรื่องน้ำท่วมเหมือนกันนะครับฤดูน้ำก็ท่วมฤดูร้อนก็แล้งนะครับหน้าที่เราคือต้องไม่ท่วมไม่แล้งนะครับเมื่อกี้ก็เลยมีการพูดคุยกันไปหลายเรื่อง เมื่อกี้เจอกรมวิชาการเกษตรด้วยก็เลยไต่ถามไปด้วยว่าเรื่องของการให้องค์ความรู้กับเกษตรกรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าการทดสอบ ปุ๋ยในดินเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนอย่างไรก็จะเป็น จุดเริ่มต้นในการที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องทำให้พืชผลิตผลทางด้านการเกษตรสูงมากขึ้นแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายที่น้อยลง ก็จะมีการ test ก่อนรู้ก่อนว่ามีการขาดปุ๋ยตัวไหนบ้าง NPK นี่เราก็ได้ให้ปุ๋ยได้ถูกให้ปุ๋ยได้ตรงซึ่งทำให้ผลผลิตสูงขึ้น นะครับก็เป็นเรื่องนี้นะครับ